ทางสภาวัฒนธรรม อาจารย์ราเชน
นี่คือวัดป่าละหันทราย
สิงห์มนัส ได้ข่าวว่าไปเปลี่ยนนามสกุลยังไม่รู้ว่านามสกุลอะไร
อำเภอละหันทราย จังหวัดบุรีรัมย์
ประธานทางสภาวัฒนธรรมอำเภอละหันทราย สภาวัฒนธรรมอบตละหันทราย
ได้สร้างอุโบสถกลางน้ำอย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว
ร่วมกันและก็ ชุมชน ในพื้นที่ นะครับที่เป็นหลัก ชุมชนละหันทราย
วันนี้เดินทางมาประชุม
หมู่หนึ่ง หมู่สอง
เจ้าคณะพระสังฆาธิการ
หมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสอง
ของอำเภอละหันทราย
หมู่สิบเอ็ดบ้านหนองตะแอกหมู่สิบสอง
หัวหน้าสำนัก
บ้าน สว่างพัฒนา ครับหลวงปู่นิมนต์นะครับ อันนี้แปดสิบหกครับ แปดสิบหกแปดสิบเจ็ด สามสิบพรรษานะครับ เป็นพระเถระที่อายุ แปดสิบหก อายุมากนะครับอายุมาก แปดสิบหกปีนี่ก็จะอยู่ได้อีกสิบสี่ปีนะครับ สิบสี่ปีนี่ก็หนึ่งร้อย
วัดป่าละหันทราย
ครับอาสวัสดีครับหลวงพี่มนต์พอ
อำเภอละหันทราย
พอสงวน เจ้า
จังหวัดบุรีรัมย์
สำนักที่พักสงฆ์ป่าแสงธรรม ครับหลวงพี่หลวงพระอาจารย์ประกอบ สุภัทโท เจ้าสำนัก ที่พักสงฆ์บ้านละลม
นี่เป็น
พัทธปัญโย นะพระอาจารย์ประกอบพัทธปัญโย ครับขอนิมนต์นะครับเดี๋ยวนั่งพักผ่อนก่อน
ป่าละหันทราย
เจนาก็เสิร์ฟกาแฟหลวงพ่อไปก่อน โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหาคนใหม่มาเสิร์ฟ